ใส่เชือกผ้าใบนะครับ เชือกที่เราเตรียมมานะครับ ประมาณ10 วานะครับ ประมาณ10 วา เนี่ยให้ดูใส่ไปในลูกรอกก่อนครับใส่แล้วก็ นี่รอกเดี่ยวนะครับ รอกเดี่ยวเดินไปรอกคู่นะครับ รอกคู่สอดทีเดียว2ตัวก่อนนะครับ ให้ดูก่อนสอดทีเดียว2ตัวก่อนนะครับ แล้วก็เอาลงไปพันกับข้างล่างเลยครับสักวาหนึ่งครับ พันเข้าไปเลยครับหรือไม่ก็ประมาณสัก12 ถึง 15 รอบครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายครับ นี่ครับ15 รอบนะครับ เชือกนะครับ ควรให้อยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ฝั่งนี้อยู่เชือกที่วิ่งขึ้นก็ต้องอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ ฝั่งโน้นก็ น่าที่จะเหมือนกันนะครับ นี่จากนั้นนะครับ เราดึงตรงกลางรอกนะครับ เนี่ยเชือก ดึงลงมานะครับ กลางรอก เอาไปคล้องที่เหล็กล่างไว้ก่อนครับ เชือกเส้นเดียวนะครับ จากนั้นก็ไปดึงฝ่ายโน้นแล้วครับ ดึงให้ตึงสักหน่อยนั่นนะครับ แล้วก็พันนะครับ ยาวไม่เป็นไรครับ ยาวตัดทิ้งได้ครับ เชือกนะครับเนี่ยประมาณ10 วาเองครับ เนี่ยก็พันเข้าไปครับ เยอะก็ไม่เป็นไรน้อยก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าน้อยมันจะม้วนไม่หมดครับ นั่นนะครับ ที่เหลือก็ สอดเข้าไปในรูแล้วก็มัดเป็นปมดักไว้ก่อนครับ ถ้าไม่อยากตัดทิ้งก็แยงเข้าไปอยู่ในท่อนั่นแหละครับ แค่นั้นเองครับ การเปลี่ยนเชือกนะครับ เราเริ่มสอดจากลูกรอกตัวนี้ครับ วิ่งมานะครับ วิ่งมา2ตัวนี้ครับ สอดให้ผ่านทีเดียวก็ไปก่อนนะครับ ไปพันข้างล่างก่อน แล้วค่อยดึงลงกลางรอกแบบนี้ครับ เพื่อวิธีความเข้าใจนะครับมาปล่อยก่อนนะครับ นี่เห็นไหมครับว่าอยู่กลางรอกเชือกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ วิ่งมาจากฝั่งโน้นนั่นนะ เราต้องดึงตรงกลางรอกอย่างนี้ลงมานะครับ นี่ จากนั้นมัดรวมตัวนะครับ ให้มันตึงเท่าๆกัน แล้วค่อยดึงพร้อมกันมันถึงจะม้วนขึ้นนะครับ ลองม้วนขึ้นหน่อย เห็นไหมครับ ดึงตรงกลางรอกนะครับ ลูกรอก2ตัวเนี่ยดึงตรงกลางรอกครับ มันจะขึ้นเลยครับ มันไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลย นะครับ นั่นนะเวลาปล่อยลงมันก็จะลงของมันได้แบบนั้นนะครับ นะครับ ก็คือสำคัญอยู่ที่ลูกรอกตรงกลางนี่แหละครับเนี่ยลูกรอกสองตัวนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้มัดปมไว้นะครับ กันไม่ให้เชือกมันหลุดไปนะครับ ถ้าเราจริงๆมัดขึ้นมาอีกสักหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเชือกที่วิ่งมาเนี่ยมันตึงๆหน่อย ถ้าเรามัดขนาดนี้มันจะหย่อนลงสักหน่อยนั่นนะครับฉะนั้นก็ตัวนี้จะเป็นตัวดักเห็นไหมครับ เวลาดึงเนี่ย ดึงตรงนี้เลยพร้อมกันเลยครับเนี่ยนั่นนะที่มัดเป็นปมไว้แล้วครับนั่นนะ มันจะขึ้นง่ายครับ เอาลองดึงฝั่งโน้นให้ดูหน่อย นั่นนะเห็นไหมครับ มันจะ ง่ายๆเลยครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย ไม่ได้มีเทคนิคนะครับ มันอาศัยว่าเชือกเป็นตัวดึงกันขึ้นเฉยๆนะครับ แต่ตัวที่สำคัญที่สุดก็คือเชือกที่เราพันเหล็กนั่นแหละครับ ทั้งสองด้านนะครับ ไม่ว่าด้านนี้นะครับ หรือว่าด้านสีเขียวโน่นนะครับ เชือกต้องเหมือนกันนะครับ ต้องพันอยู่ข้างเดียวกันนะครับ พันสลับด้านนี่ม้วนไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ว่าฝั่งสีโน้นหรือฝั่งสีแดงนี่นะครับ เชือกที่พันกับเหล็กนะครับเนี่ยพันกันตัวนี้ เชือกเนี่ยเส้นนี้ที่วิ่งขึ้นเนี่ยต้องเหมือนกันนะครับ กับฝั่งโน้นนะครับ ถ้าไม่เหมือนกันนี่ม้วนยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ ม้วนเลย นั่นนะครับ